โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาร์ม ไอแอมนี่ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ไปหาเล่นเกมกันดีกว่าปะละ ผมกลับมาแล้วนะ กลับมาเล่น Free Fire แล้ว หลังจากติดเกมหนวกไปนาน โอเค โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น AK กับ MP40 ก็แล้วกันนะ ไปเพื่อน ขอทีหนึ่งนะ ไอ้ส่วนตามเมื่อกี้วอร์มไป ปรากฏว่าชนะ แค่วอร์มเอง ผมกลับมาเล่นนี่ยิงหัวไม่ค่อยคมละ เอา หันนะ โอ้ย เป็นหนึ่ง เครื่องแหลก เครื่องแหลก โอ้ย อุ้ย ย่อยิง ย่อยิง สั้นไปก่อน อู้ เอาละ 2-2 ต้องไปช่วยเพื่อนอะ เอาอะ ไอ้ห่า ไอ้กะลา ได้ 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 ได้จัดให้ เอาปืนนี้มาก่อน เฮ้ย เพื่อนมี M4 แรด้วย ส่วนเพื่อนคนนี้น่าจะออกไปแล้วแหละ โอ้ย เสียงฟังมันเป็นแบบนี้แหละ โอ้ย รัว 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 สวย โอ้ย ย่อทำไม เฮ้ย โอ้ย เครื่องหลอน ไอ้เย็ดเป็ด เวลาผมใส่หูฟังแล้ว นิ้วมันเลื่อนไม่ถึง เย็ดเป็ด ซื้อได้แต่ AK นี่ถ้าผมแพ้นี่ผมขายหน้าเลยนะ ไม่ได้เล่น free fire มา เกือบเดือนแล้วมั้ง เวลาใส่หูฟังแล้วมันนิ้วเลื่อนไม่ถึงอ๋อ อยู่ไหนเพื่อนอ๋อนู่น ผมอาจจะเติมเก่งแต่เล่นกากนะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮีย โอ้ขออภัยในคำหยาบด้วย โดนปืนนี่ชาร์จโอ้ AK ผมไปแล้วไม่ ไม่นะ เพื่อนนายต้องชนะมันกำลังชุบกันอยู่ ถอดหูฟังแล้วทำไฮไลท์ดีไหมเนี่ย นู่นยิง เอ้ย สวย ว้าวเพื่อนเรานี่สุดยอด โอ้ โอ้ตังกู ซื้อพีศูนย์มาก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยเอา AK นี่เป็น MP0 ใหม่ เพิ่งอัพเลเวล2 โอ้ย M4 มาก่อนเลย เฮ้ย ผมต้องมองคนดีๆนะต้องจริงจังนิดหน่อย โอ้โห อุ้ยเหี้ยตก เอา เอ้า เข้าหัวไม่ตาย อีหยังวะ อีหยังวะ เข้าหัวบ่ตาย โอ้ย เกินไป เกินไป บางทีเกมเกินไป เข้าหัวแต่เลือดไม่ลดเนี่ยนะ โอ้โห เกินไปเกม ตอนในเกมจะแค่เนี่ย เข้าหัวแล้วเลือดไม่ลดเนี่ย นี่ละ ให้ช่วยไหมเพื่อน อุ๊ย ซ้ำก่อนเลย อาจจะเงียบไปบางครั้งนะ จริงจังอยู่ เฮ้ย มีคนเล่นเอดับ เอ้า โอ้ มันอยู่นู่น ระวังเพื่อนระวัง เอดับอีก เล่นยากว่ะ เอาเป็นลูกซองแล้วกันนะทุกคน รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ผมว่าแพ้แน่นอน เฮ้ย เอา ออกไปดิเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอดับเพื่อน โอ้โห แม่งสองสามทาง ทีมกูก็ดีเหลือเกิน มีคนเล่นอยู่สองคน แม่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ